อ่ะอ่ะแล้ว สวัสดีฮะอยู่กับผมช้างครับทีวีแล้วก็อยู่กับคุณ คุณพี่ก้าวนะ เขาไม่ยอมพูดนะคะเขาเขิน
มาฮะ อ่าครับสวัสดีฮะ
อย่าเข้าใจผิดนะฮะ
อุ้ย บิน
ไม่ใช่คนชุดกองเนี่ยฮะคนนี้ รำคาญมากเลยฮะ
มากระโด เฮ้ยตัดตาตา มาเรามาโปรโมทต่อเลย อ่าอันนี้จะเป็นโซนของฟรีนะฮะเฮ้ยเราอยู่กับเซิร์ฟเลยปะเฮ้ยช่างมันเถอะเอามาอ่าตอนนี้ก็เป็นโซนของฟรีนะฮะ อ่ากดได้ อ่า
นี่อะฮะแจกของเยอะ ไม่เยอะนะ
อ่า เฮ้ยว่าเยอะนะก็ได้อยู่ เฮ้ยดับลงดับเหล็กโอ้ยใส่กัน เฮ้ยใส่ชุดเตรียมรบ เนอะดาบอาจจะ
อ่าเอาดาบ
อ่าน่าจะให้ดีปิดเพลงก็ได้นะ
ให้อะไรนะ
อ่า อ่าไม่ต้องไม่ต้อง
ให้อะไรอ่ะ
อ่าบอกอุ้ยเยอะแยะ
ให้อะไรอ่ะ
อืมบอกเยอะแยะนะฮะ ช่วงนี้แจกของเยอะแยะนะครับ อ่าเป็นบอกโอ้โหแจกบอกมาแปรรูปด้วยโอ้โหเก็บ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 
นะฮะตัวละครผมก็สวยกว่าตัวละครของพี่ก้าวอยู่แล้วนะฮะ
อาจจะ อืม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 อ่า
ไปไหนต่อฮะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของเขาเป็นยัง
ยินดีต้อนรับ สู่สถานที่เคารพธงชาติของทุกวันนะคะ
เฮ้ยธงทออะไรไม่เอาเหรอ
ไปเคารพธงชาติ โอ
อ้าวทำไมอ่ะ
้ อลังการมาก ไปเถอะ มันก็อลังการแค่นี้แหละ
เฮ้ยมันมีอีกนะเซตเนี้ย
ไปดูตรงที่ อี เอ็กซ์ พี กันฮะ
ไปไหนแล้ววะเฮ้ยรอด้วย
ตรงนี้แจก
รอ
อี เอ็กซ์ พี หรือเปล่าเนาะอยากรู้อะ
แจกแจกแจกเซตนี้แจกแจกของแทบทุกอย่าง เอ่อกดที่ป้ายเพื่อซ่อมพังร้านร้อยอึดต่อไปถอย ไปก่อนไปก่อนมากดเอา ทีกัน
กดให้หลักเลยฮะพี่น้อง
เวลากด เวลากดจะมีไฟขึ้นด้วยนะฮะ เอ็น ที
นะฮะ ผมก็จะพยายามทำให้พี่ก้าวเขาแหละนะฮะ คือทำให้คอมพี่ก้าวเขา
อ่าแบบเนี้ย
พังไปเลยฮะ
น้องเลื่อนของ เอ เค เอฟ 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 ที เอ็น ที ผมหาย ช่างมันเถอะ
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยนัด
ฮะ
ใช้เออช่างมันช่างมันอันนี้คือหมดแล้ว
อะไรหมดแล้ว
อ๋อ ป่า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 ของของ อันนี้คือที่อัปเกรดมาอัปเกรดเลย
โอ้แต่งงานวิธ
อุ้ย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 ีติดไฟเฮ้ยติดไฟติดไฟติดไฟ
ซื้อ
ไฟมันเลยอ่ะโอ้โห ขวานที่โชคลาภ
อะไรวะ
โอ้ ดีแล้วเว้ยดีแล้วเว้ย
นะฮะ
อุ้ยติดไฟโอ้ดาบติดไฟ เอ้ยนัด
ฮะ
อี พี มันเพิ่มทางเซิร์ฟปะ
อี เอ็กซ์พีเหรอ
อ่ะดูอี พีที่เพิ่มปะเพิ่มปะ
ไม่
อี พี เพิ่มปะ
ไม่
อ่าเพิ่มคนเดียวเนี่ยอ่าอ่าช่างมันช่างมัน
ก็ดีไม่ใช่เหรอจะได้ไม่แหลก
อ่าดีอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ยเฮ้ยมันมันมีชั้นสองด้วยอ่ะขึ้นมาดูดิ
นี่ฮะ
จะ
อ่าคุณผมเอาอะไรมาให้
อะไรอะไหนอะ
ผมรวยผมเติมละ
เติมเลยวะ
อยู่ไหนอ่ะ
ไหนอะ รู้จัก เฮ้ยอะไรวะ
เออมันโยนให้ไกลไม่ได้นี่หว่า
เฮ้ยอะไร อ่าไปงานไปงานไปในต่อดีกว่า
ไปตรงจุดสร้างบ้านหรือมันโยนให้กันได้ไม่ใช่เหรอ
อ่ามาดูดิ เซิร์ฟนี้แล้วก็เพิ่งเล่นนี่
อ่า
นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร อุปกรณ์
แม่มดไม่ใช่เหรอ
หำ หำอ๋ออุปกรณ์ทำปืนอ๋อนี่อุปกรณ์ทำปืน อ่าอย่างรวย
พี่นี่ชอบคิดทะลึ่งเนาะ
ไอดีแท้สนใจดีแท้คลิกจะ
อย่างเยอะเลยนะฮะตรงนี้ฮะแล้วก็มาอธิบายกันแค่คร่าวๆนะ
พันเลย อายไม่ได้ อ่ะไปดีกว่า
นะฮะผมจะมาเช็คเงินของผมฮะว่ามีเท่าไหร่
ร้านขายของตลาดผู้เล่นอ่าฝั่งนี้เหรอเฮ้ยมาร้านขายของนะเฟ้ย
มาดูกันฮะทุกครั้งฮะมันจะให้เงินเท่าไหร่ฮะ
อ่า เฮ้ยมันให้ด้วยเหรอ
ไม่ให้เหรอ เซิร์ฟเหรอมันจะไม่ให้เงินเหรอ
ไม่ให้อ่ะมันมีแค่ห้าสิบ อ่าตลาดขายของ อ๋อมันจะมีของขายของซื้อด้วยฮะถ้าซื้อให้กดชิปบวกกันโอเคจะซื้อวงเล็บมั้ง ช่างมันเถอะ
ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบาย
เฮ้ยจบแล้วเฮ้ยอะไรแล้วเฮ้ยยังไม่หมดเลย
<laughs> เราเล่น
จบแล้ว
คุณก้าจะเอาหนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง
ไอ้นี่ของจะให้นะ เฮ้ยจะให้จะให้
อะไรเหรอ
เด็กให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออมามา
ที พี กันมาเปล่า
จบคลิปยังน่ะ จบคลิปยัง
ยัง
ตอนนี้โคตรแหลกเลย
ที พี กันมา พร้อมละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มีเบ็ดเหรอเอาเปล่า มีเบ็ดเหรอมีเบ็ดเหรอไปตกเบ็ดนี่เหรอง่ายไปดี เฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไรนะ ตลาดขายของผู้เล่นคลิกโอจักมีวาร์ปอีก มันจะมีวาร์ปนะ เฮ้ยฉันแจกแจกไฟด้วยว่ะ
แจกอะไรเหรอ
ไม่แจกดีกว่าไม่แจกไม่ไม่แจก แต่มีแจกโพลเลยนะ
แจกพอผมยังไม่เห็นได้เลย
อ่า
อยู่ไหนอ่ะ
อยากโปรในชาติหน้า
อ๋อ
ฮะ
โพชาหน้า นี่นี่คุณมาเล่น
อ่า
พี วี พี กับผมก่อนอยู่ไหนมานี่มานี่มานี่
ตรงไหนเนี่ย
ตรงไอ้เนี่ยจุดวาร์ปอะ
เฮ้ยเดี๋ยวของของมันไม่มีให้ซ่อมมาเด็ก
เออน่า ค่อยเอาใหม่ก็ได้
อ่ะ ทีบี เอ อ่ะ ที บี แล้วนะ รับด้วย อ่ารับเลยรับเลยรับเลย อุ้ยแหลก อ่อนให้มั่งอ่อนให้มั่งแหลก
รับแล้วอ๋อไม่ได้เหรอ
ทำไม เฮ้ยไป เราไปด่านเขาวงกตนะ
มีเหรอ
มีมันมีเป็นด่านเขาวงกตอยู่อะ
ไหนอะ
มันเขียนอยู่อะเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน
ของผม
พี วีพี อ้าวทำไมมีแต่ พี วี พี อ่ะ อันนี้อ่ะเนี่ยเขาวงกตเนี่ยวัดเนี่ยมาดิมาดิ
อันมือหนึ่ง
เขาวงกตกันเนี่ยนัดมานี่ดิ เฮ้ย เอ้ยหลุดเหรอเนี่ยมันเนี่ยเนี่ยเขาวงกตเนี่ย
ไหน อันนี้เหรอ
เออกดเลยไม่ใช่อันนี้เออเนี่ยกดเลยกดเลย ปาก รับผมแหละอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวนะอ่า
ช่วยกันนะ
ปิดซ่อมแต้มจ้าโอ้ยสา
อ้าวทำไมถึงไปไม่ได้อะ
อ่าปิดซ่อมแต้มอยู่
มันเขียนว่าอะไร
ปิดซ่อมแต้มจ้า
โอ้โห กลับสปาด่วนเลยฮะ
เออแล้วจะให้กูมาทำไมเนี่ยฮะ
ใช่ฮะก็คุณเป็นคนชวนผมมาฮะ
เออ
อ่า
เคยเห็นมันเป็นเขาวงกตนั่นเล่นนี้อ่ะสปาติดอะไร
ครับชุดก่อน
เออมาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่ เฮ้ย
เอาหนึ่ง
อะไรเนี่ย ขึ้นน้ำตกไปเออมันบอกขึ้นน้ำตกไปอ่ะ มาตามมาตามมา เฮ้ยดูดิมีประตูด้วยเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมานัดนัดนัดเร็ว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 
เอาหนึ่งใส่ชุดนี้อยู่มันก็ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นหรอก เซิร์ฟแรกๆมันก็ตื่นเต้น
เนี่ย เนี่ย สองที่ยากกว่าดาวคนนี้ จะ
เป็นไงฮะน้ำตกคุณสบายไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงเอาบล็อกดินลงเอาบล็อกดิน เอาบล็อกดินมาเยอะเลย
ฮะ
เฮ้ยเอาบล็อกดินมาก่อนนัดเอาบล็อกดินมาเพื่อนนะ บล็อกดินมาเยอะเลย
เอาไปทำอะไรอะ
เอาบล็อกเลยเยอะเลย
ไม่คุณนะ
เฮ้ยมันทิ้งของให้กันไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้
โอ้
เท่ากับ ผมก็ได้คนเดียวเหรอ
เอาบล็อกดินเต็มก่อนหายโทษ เดี๋ยวนะ อัพก่อน อ่าไปนะ ไม่ต้องมาเยอะนะ
ไป
ฟุ้ง เยี่ยมบินนี่แค่นี้เองฉุย อ่าแนะนำนะขึ้นทางไฟมันจะดีกว่าแล้วพอไปตรงนี้ค่อยขึ้นทางนั้น เออ
ผมฉลาดไง
เออเออ เอ้ยมี เนี่ยในเนี้ยมีของขายด้วยนะ วากระจอก นะอุยฮะเอาเอากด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 ตัวไอ้นี่ เอ็ม พี ซี
โอ
เห็นไหม้ดูมีนมหนองโพด้วย เป็นไงนมหนองโพ
เยี่ยม
โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย เราพี่ม้ายาพิษก็จะ ฆ่ามันเอาไปฆ่ามันยา อ่าอ่อนแออ่ามีของดีๆงั้นเลย โอ้ยอันนี้ขึ้นมาลดเร็วสองนาทีอ่าโอเค อืมเราไปกินเราก็จะไม่เมาดีกว่าเนาะ อ่าลองปิดประตูไว้นะฮะเพื่อไม่ให้ใครเข้ามานะ นัดน้อย นัดน้อย
ครับ
เออนัดมี